กับลุงกังกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อีกเช่นเคย เรามากู้รอบด้วยกันครับผม วันนี้เดี๋ยวตามไปดูกันเลย ว่าวันนี้เราจะได้ปลาอะไรเนาะ ก็ดีก็เป็นอาทิตย์แล้วคลิปเราไม่ได้ลงมาจริงไหมลูกสาว ใช่ไหม
จริงค่ะ
อ่างั้นตามไปดูกันเลยเอา
ไปดูกันเลย
เออตามเข้าไปดูกันเลย อ่ะพอ จะเข้าไปไงได้ล่ะ
พายเรือเข้าไปไง
จะยืนเลยนะ
ยืนทำไมเดี๋ยวก็ตกอีกหรอก
พูดมาก มาได้ไงพูดมากอย่างเดียวเลย
โอเคจะเงียบให้ดู
โอ้โหแล้วเข้าไปไงได้
เข้าไปอย่างนั้นแหละ เพราะเขาตัดยาอยู่เปล่า
เข้าไปไงได้เนี่ย
เข้าไปงั้นนั่นแหละ
อุปสรรคยากเย็น ไปเห็น
พ่อ พ่อ ถ้าหนู ถ้าหนูเขย่าเรือ
ผมก็หล่นเลย
ลองไหม
ลองเพื่ออะไรเลย
คอนเทนต์ คอนเทนต์ เอา เอา เออ
เฮ้ยปลาใหญ่ไปนี่
อืม
ปลาใหญ่ปะเดี๋ยวปลาอะไรวะ
ไหนอ่ะ
นี่เดี๋ยวดู
หอย
นี่ไงปลากาย้
อุ ย ปลาอะไร
นี่
ว้าย
ปลากายปลากายปลากาย นี่
ซักเกอร์
โอ้โห
ปลากายไง
ปลากาย
อร่อยปะ
ไงคะ นี่เราได้ปลากายแล้ว
อร่อยปะ อร่อยปะ ใส่สะโบกเลย
นี่ครับ ปลากาย เจอปลากายแล้ว ใส่ไปก่อน ใส่มันโดด
มันโดดด้วยไง
เอาโดดดิ
มันโดดทำไมอ่ะ
มันโดดนะสิไม่โดดได้ไงนะลูก
<laughs>
เฮ้ย
ซักเกอร์
โอ้โห
หุย
นี่ ซ็อกเกอร์ก็มานะครับท่านผู้ชม
อุ้ยอย่าโยนมาทางนี้ได้ไหมล่ะ นี่ ปลาฮับ หอยเยอะอะ โอ้ย แล้วแล้วแล้วถ้าแล้วถ้าหนูแล้วถ้าหนูเขย่าเรือได้ไหม
ไม่ได้จะพอก็หล่นเลย
<laughs> ทำไมล่ะ
น้ำลง
นี่เราให้ดูปลาดีกว่า ไม่ต้องดูพ่อเราหรอก
อ้าวทำไมล่ะ
<laughs> ให้ดูปลาดีกว่า
ต้องดูพ่อดิ
ให้ดูปลาดีกว่า ประมาณขีดหนึ่ง <laughs> คันอะ
ไอ้ยาไป
ไปกันเลย นี่ดูหน้าพ่อเราไว้ พ่อทำพ่อทำหน้าเหมือนเปิดอะไรเนี่ย
อียามันปวดอะไรแล้วมันหนักไม่ออก
มันขี้เลย
ไอ้ โอ้ ไปไปลูกต่อไปกันเลยดีกว่า
ไปลูกต่อไปกันเลย
ไปลูกต่อไปกันเลย
ไปไปไป
เราก็มาถึงลูกต่อไปกันอีกหนึ่งลูกอีกเช่นเคยครับน้องแตงโมน้องแตงโมว่าไงครับวันนี้
ร้อนมากค่ะ
ร้อนมากเลยนะพอเราลงมาตอนไหนนี่กี่โมงอะบ่ายสอง
บ่ายสองครึ่งค่ะ
บ่ายสองโอ้โห แล้วรอบอยู่ไหนแล้วลูกตอนนี้หาเจอเลย
อยู่กลางๆปะ
มาหลังจากที่เมื่อกี้นี่นี่หลังจากเมื่อกี้เราได้ปลากายมาตวงกับปลาจ็อกเกอร์เดี๋ยวมาดูลูกต่อไปที่เราจะได้ปลาอะไรกันครับผม
เฮ้ยพ่อตรงนั้นมีฟองด้วยอ่ะ
ใช่ฟองรอบไหม
ไม่รู้อ่ะ
ใช่ไหมโอ้ใช่ดิ
ไม่รู้
เฮ้ยปลาอะไรเขารอบเป้าเนี่ยมันฟองไว้เนี่ย นี่ไงรอบเจอแล้ว นี่ไง
แหมที่เจอก็เจอง่ายเลยเนาะ
ใช่ ใช่ใช่รอบเรารอบเรา
มันมีฟองด้วยไง
เอ้าเดี๋ยวตามลงไปลุ้นกันเลย อืม
เฮ้ย
มันมันมีเม็ดอยู่แต่มันจะเม็ดปลาหรือเปล่า เอาไปลงไปดูกันครับ ไป
มองไม่เห็นเลยแฮะ
ลงไปลุ้นกัน
ไปเลย
เห็นไหม กล้องเราจับไหมลูก
ไม่กล้องอะเห็นแต่หนูอ่ะไม่เห็นไอ้ไอ้นี่หน้าจอ
เออ มันเป็นใช้โทรศัพท์ถ่ายด้วย ไหนล่ะ เอ๊ะมันทำไมอยากอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้สิ
ฮึบ อืมเดี๋ยวมาลุ้นกัน แต่ลูกเมื่อกี้เราก็ได้กายมา
ไส้
อ้าวไอ้ที่ติดอะเบ็ดไข่มาลงไว้ตรงเนี้ย อืม โอ้โหเบ็ดไข่เนี่ยอันตรายนะเนี่ยมาลงไว้ตรงเนี้ย โอ้โห มาลงกันตรงรอบเราก็ไม่รู้นะ
น่าเนาะ
อืม อันตรายนะทำอย่างเงี้ย ไม่เกี่ยวแล้วครับ
แล้วเอ้าเรือจะไปไหนล่ะ
ฮะ
เรือจะไปไหน
เนี่ยหนูก็จับไอ้นี่ไว้เลยจับเชือกเข้าไป
ก็เมื่อกี้จะจับแต่แต่พ่อเอาลงน้ำก่อนอะ
จับเข้าไป อ้ายเดี๋ยว แกะเชือกก่อน เอ้พ่อก็ตอนนั้นว่าผูกไม่แน่นนะนะ ไม่แน่นอย่างนั้นตอนนี้
โอ
จะมีป้ลาเปล่าไม่รู้
ยง่วง
แต่เมื่อกี้เห็นมีเม็ดอะไรขึ้นมาอยู่เนาะ
ใช่หนูเป็นคนเห็นเอง
แต่ไม่รู้จะเป็นปลา เออมันจะเป็นปลาเปล่าไม่รู้
แต่แน่แน่หางยาวมาเลย
อะไรนะ
หางยาวมาเลย
เฮ้ยมันจะดีเหรอ พ่อไม่อยากได้นะเองอะ เดี๋ยว เอ๊ะ ไม่แก่ยากนะ
อุ้ยพ่อดูตะขอดิ
ฮะ
ตะขออยู่ตรงหน้าพ่อ
ขออะไร
เนี่ย
ขอเบ็ดเหรอ เอ๊ะมันผูกไว้ยังไงวะ เอ๊ะ
เอ้าปลูกเองแท้ๆนะ
เออว่ะ แกะยากเลยมันอยู่ในน้ำมองไม่เห็นนะคำเอาวะแต่ดีเนี่ยน้ำมันลงมารอบมันโผล่มา
เงี้ย
เออมันก็ยังแกะง่ายหน่อย เดี๋ยว เอ๊ะไม่แกะยากอยู่นะ เอาละเอาละดูนะดูนะ ฮึบ ฮึบยะ โอ้โหเดี๋ยว ยืมหลักก่อนไม่ถนัด
อ๋อเงียบเลยครับ อ๋อ ตะขอเกี่ยวไปแล้วครับ
ไหนตะขอเกี่ยวไปออกเงี้ยนะไง เบ็ดเกี่ยวรอบไหม เอ้ยเนี่ยมันลำบากงี้เนี่ยเบ็ดไข่นะ ไม่น่ามาลงตรงรอบเรานะ จะมีปลาเปล่า เฮ้ย เฮ้ย
แควกแควกแควกอุ้ย
เฮ้ยอุ้ย ตะโกกตะโกก โอ้ตะโกกไอ้ดูเดี๋ยวรอบนะ
ว้าย
อย่าร้องดิ ตะโกกตะโกกตะโกกเอาละครับ
โอ้ย
นี่ช็อตนี้เราก็เจอตะโกกกันแล้ว เดี๋ยว
เปียกเลย
ตะโกกตะโกกตะโกก นี่แค่ไซส์เป็นโหลนะไซส์นี้ เดี๋ยวนะ นี่นี่นี่จับปลาลิ้นหมา
อุ้ยอุ้ยจะล่วง
นี่จับปลาลิ้นหมา อยู่เฉยๆดิ
นั่งก่อนนั่งก่อน
ปลาลิ้นหมา เดี๋ยวเราพอจะตกไงได้ เอ้ย
ยืนดิ
เดี๋ยว พ่อจะเอาปลายังไงได้อะ เสียนปลาเนี่ย
บุย
ลงสิครับ
อุ้ย
ไม่ถึง เอ้ยอย่าสั่นเลย
โอ้ยอย่าดิ้นเด้
โอ้ย ไอ้หนูไม่ช่วยพ่อมั้งไง
ช่วยไง
ไม่รู้พ่อกับไม่รู้จะช่วยไงได้
ช่วยได้แค่นี้แหละ
เดี๋ยวเอาแบบนี้กว่า
แบบไหนอะ
เราแบบตั้งรอบได้ไหม
อุ้ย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 
เดี๋ยวหนูจับเชือกไว้นะ
เชือกอะไร
เดี๋ยวพ่อตั้งรอบก่อน
เชือกอะไร
นั่นเชือกเข้าเบ็ดแล้วนะจับเขาไว้เดี๋ยวมันไอ้นี่ไงเดี๋ยวมันลอย ฮึบอย่าเดี๋ยวพ่อตั้งรอบก่อน นี่ไอ้โกกนะครับ อะไรของลูกอะ
จะล่วง
แล้ว เฮ้ย
ไม่มันเป็นตรงนั้นนะ
เอาแล้ว จับไม่ได้ด้วยครับ เอาลงมาแล้วลงมาแล้ว
พ่อพ่อจะต้องมาใส่หรอไอ้นี่ไว้นะสบกอะ
ระบบเหรอ
สบกพออยู่ใต้นี่หมดอะ
ถ้าโดดไปเป็นไงนะ ฮะ
หนูจะส่งคลิปนี้ให้แม่ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะโดดใส่หัวพ่อแล้ว อุ้ยเดี๋ยว
โอ้ย
น้ำมัน ยังไม่ถึงแล้ว
ใส่สบกดิ
นี่นะครับเป็นตะโกกไซส์สวยๆ
ว้าย
เดี๋ยวนะ
โอ้ย
เอ้ยหอบอย่างเสือ เสือหรือหมา
ขอไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวบาป
<laughs> หาลูกสาว ไม่บาปหรอก เอ้า หนูจับมันไว้นะเดี๋ยวพ่อจะรอบลง เฮ้ยติดอีกแล้ว
อุ้ยพ่อพ่อทับปลา
อย่า มันจะโดดออกไหม
โอ๊ย
เดี๋ยว
อ๋อ
อุ้ย จับไว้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 
โอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวแล้ว
พอกลัวเบ็ดเขาจะเกี่ยวดิ
หนูก็กลัวเบ็ดเขาจะเกี่ยวหนูเหมือนกันแหละ
ไอ้แต่ที่เม็ดๆปลาตะโกกกันนะกินแล้วนะ
ไง
อืมน่าจะเป็นปลาตะโกกเลยแหละ ที่มันให้เม็ดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ยพ่อกุ้ง
ฮะ
กุ้งว่ายน้ำน่ะ
ไหนล่ะ
หน้ากุ้งฝอยเนี่ย
อุ้ยไปดูเลยพ่อจะรอบลงก่อน เดี๋ยวจะได้เป็นลูกต่อไป เดี๋ยวพ่อดำน้ำมาก่อนนะจับไว้นะระวังเบ็ดเกี่ยวพ่อนะเราขึ้นมา ได้ไหม
พ่ออยากให้มันเกี่ยวดิ
อ้าวหนูดูไว้ดิ
ว้าย เท้าขึ้นเหรอ
โอ้ยลูกเมื่อกี้เราไม่ต้องดับมันโผล่ ลูกนี้ต้องดับ
พอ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 ดึงเชือกให้หน่อย
โอ้ย ไม่ถึงแล้วเดี๋ยวก่อน โอ้โห เดี๋ยว ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
งั้นจะขอเกี่ยวนะ
ฮะ
เดี๋ยวจะขอเกี่ยวนะ
ตะขออะไร
จะขอเนี่ย
ตะขอเบ็ดเนี่ยเหรอ เอากระดูกจะมาใกล้หน้าพ่อดิเดี๋ยวมันติดหน้าพ่อทำไง
พ่อก็อย่ามาใกล้เบ็ดส
อ้าวไอ้ลูกิสาวเองเห็นเองก็ทำดิ เดี๋ยวมัดก่อนมัดยากด้วย มองไม่เห็นไหมล่ะก็มัดยากธรรมดา
แล้วทำไมพ่อจ๋าทำไมพ่อจ๋าไม่ดูอ่ะ
พ่อจ๋าจะดูยังไงแล้วเนี่ย มัดเสร็จแล้วแถบนึง เหลือแถบนึง เอ้า
เสียงอะไรเขาตัดยา
ที่ไหน
นู่นน่ะตรงที่เราไปเลาะมาตอนแรกอะ
ใช่ก็ตัดยา ลงเมื่อกี้นะปลากาย ตะโกกจะโดดน้ำนะลูกดูลงมันอ่ะ
นี่ ให้ดูปลาโกอีกตัวว้าย
นั่นไง
ไม่เอากว่าเนาะ
โอ้ อุ้ยไอ้ก็ดูปลาไม่เห็นหน้าพ่อเดี๋ยวเขาบอกเบื่อ นะ
อุ้ย
ใช่ไหมลูกสาว
ใช่
ฮึบ ปล่อยเลยลูกอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
ปล่อยเลยปล่อยเลย เอานะเดี๋ยวพ่อจะขึ้นเรือเลยนะดูปลานะลูกมันจะโดดเอานะ
ขึ้นเลย ไม่โดนหรอก
ยิงได้น้อยอยู่ เอายังพร้อมยัง
เอาเลย
เอานะ ขึ้นเรือก่อน ฮึบยา ฮึบยา อุ้ย ไอ้
ไม่เอาใส่สะบกไง
มันคงไม่โดดหรอมั้ง
ไม่เหลือมั้ง
นี่ตะโกก นี่ครับลูกนี้เราก็ได้ตะโกกมานี่ อ่าได้ตะโกกมาแล้วครับกับปลากาย
แหม
ได้แล้วกับข้าวเย็นนี้ครับ ทอดมันปลากายครับ ข้าวเย็นนี้ แดดร้อนนะแต่นะ
ร้อนมาก
แต่น้ำก็ยังเย็น
ร้อนมากๆเลย
แดดร้อนก็น้ำเย็น ลูกนี้เราก็ลักดักตรงหน้าบ้านก็เลยนะ
ใช่ หลังบ้านมันใช่
ก็นั่นหลังบ้านเขาเนี่ย ไปครับ
ไปเลยใกล้ถึงละ
ไอ้ลูกสาวดูดิจะได้ไหมช่วงเนี้ย
มีฟองมั้ย
ต้องมีฟองนะถึงจะมีป่า <laughs> ไหนล่ะนี่สองรอบนี่นี่ถ่ายทั้งรอบนี่ลูกสาว เอาละนะถึงแล้ว
เอาเลยลงไปเลย
เอามาลุ้นลูกต่อไปกันดีกว่า เอาละนะ จะลงนะปลานะลูกนะปลาจะโดดออกจากเรือ ฮึบ
อืมมองไม่เห็นพ่อเลย
ฮะ
มองไม่เห็นพ่อเลย
ทำไมมองไม่เห็นอ่ะ
หน้าจอดำไปหมดเลย
จอมันดำหรือพ่อดำ
จอ
ฮะ
จอจอ
จอนะ
แสงมันเข้าไงเลยไม่เห็นจอ
ดูได้อีเนี่ยจะหมันยังเก่าไหม หรือว่าไม่มีอะไรเลย
ไหนวะพ่อกู
รอบมันจะพังกันด้วยลุงนะพังหมดแล้วแต่มันก็ยังได้ปลาอยู่ หัวหักเลยอ่ะ พ่อเนี่ย
พาก็พ่อพ่อก็พาไปรักษาดิ
ฮะ มันมันไม่เสียงั้น จะมีป่าให้ด้วยเนี่ยโอ้โหเอาเข้าแล้ว
อะไรอะ
นี่ไง
ไอเฮงไง
โอ้โหท่านผู้ชม
ตายแล้วด้วยอ่ะ
ไอ้เฮงครับ โอ้โหช็อตนี้ไอ้ยาเจอไอ้เฮงเข้าแล้ว เฮ้ย
อุ้ยแล้วเรือไปไหนอ่ะ
เหมือนเดิม
เอ๊ะ
ไอ้หนูไหลไปนู่นอีกอะ ฮึบไอ้ยา
อะไรคือเหมือนเดิม อุ้ยต้นอะไรอ่ะ
ฮะ
บอนเนี่ย
หมอนมั้ง
เก็บให้แม่ไหม
เอาไปทำไม
เก็บให้แม่
เอามา ดูดิ
แม่ชอบ
มันยังไง
ไปอย่างนี้ไง
ไอ้ยา นี่มันได้เฮงเนี่ย โอ้โหโอ้โห
ตายยัง
ยัง
ยังไง แต่มันก็เหมือนจะตายแล้วนะ
ว่ามันเพิ่งเข้าไปมั้งเนี่ย
มันเข้าไปทำอะไรกินปลา
มันเข้าไปกินปลาพ่อเลย แล้วมันจะมีปลาให้หรือเนี่ย
ไม่มีปลาลิ้นหมาน่ะ
โอ้โหหมดท่าเลยลูกนี้ เจอไอ้เฮงเข้าไป
ไอเฮงตัวเบลอเลย
อืม เอา เอ้าโยนไปไหนนะ
เอ้า
โอ้โหหมดท่าเลย
พ่อโยนออกเรือไหม
เออออกไปนอกเรือเลย เอ้า ไปไหนเลย โอ้โห
หอย
ไปไหนแล้วนี่มา
ปลาลิ้นหมา
ไอ้หนู ดันไว้เลย
อย่านะ
เห็นไหมล่ะไหนไหนถ่ายถ่ายหน้าตามหน่อยนี่เป็นไง
ว้าย มองไม่เห็นหน้ามันเลยค่ะ
โอ้โห เอาไปดิมา
อืม นี่ปลาลิ้นหมามันนี่หรอ ดีไอ้พอเราไม่โยนทิ้งอีก
เฮ้ยเข้ามายังไงแล้วเนี่ย
ว้าย ว้าอะ ทำไมทำไมมันติดอย่างนั้นนะ
เข้าไปทำไมละแกเนี่ย ว่าไงล่ะลุง มายังไง
มันตายแล้วเปล่า
ยังไม่ตายลูก
ใช่เงี้ยทำไมเป็นงั้นน่ะ
มันยังเกาะอยู่เลย
แค่สุดท้ายเราต้องเกาะไว้
เฮ้ย มันจะเข้าไป โอ้ยดูเล็บมันนี่
จริงๆแล้วมือมันหงิก
มันเพิ่งเข้าไปเนี่ย
จริงๆแล้วมันตายแล้ว
ยังไม่ตาย
พ่อเถียงหนูไหมเนี่ย
มันยังไม่ตายก็พอมันอยู่เนี่ย เฮ้ยปล่อยสิวะ นี่ ไป โอ้โห
ไปแล้ว
ยังไม่ตาย
มันตายแล้ว
อย่างลูก
พ่อ
ถ้ามาช้ากว่านี้มันตายแน่ละ
ถ้ามันยังไม่ตายมันจะลอยกันแล้วแง่
เออ
มันลอยตุ๊บป้องตุ๊บป้องอยู่ตรงนู้นน่ะ
โอ้ย ช็อตเด็ดเจ๊เฮงเข้า เฮ้ย ไป
ไม่ก็ดูพ่อเราต่อ
โอ้ย
อ้าวมันหายไปแล้ว
จมน้ำไปแล้ว
เพิ่งนึกได้มั้งว่าต้องไป
ฮึบยาย อยู่ตรงไหนแล้วนะ
ไม่เห็นเลย
โอ้ย ปลาไม่เข้านั่นเข้าพี่วรนุชเข้า เออ
ก็บอกแล้วต้องมีบ้างแหละ
เออ เออ โอ้ย เอ้ยมายังไงล่ะ
เหลือเหลือรอบอีกกี่ลูกเนี่ย
อีกสองลูก
แล้วอีตรงนู้นไม่มีอะ
ไม่มีแล้ว
ไง
น้ำมันไปกินหมดแล้ว
อ๋อลืมไปนี่หว่าพ่อยาย
ก็มันตอนน้ำท่วมมันเอาไปหมดแล้ว มันจะไปที่ไหน
น้ำท่วมยังไง
อืม
บ้านเราน้ำท่วมหมดเหรอ
เออตอนที่มันน้ำท่วมมาดิ โอ้ยมาเจอวรนุชซะหมดท่าเลยลูกนี้ เฮ้ย
ว่าแต่ปลากายจะตายแล้วเอา ให้อยู่ของเราก็ดำไปอ่ะ
ไป ไปต่อ ไป ไอ้หยา
ไป พ่อป่าพ่อ
ตกตอนแรกพอตกใจได้ยกมาเอ้าเอาวรนุชมาไงวะ เออ ป่าจะตายมั้งไหม
จะตายแล้วเนี่ย
เออ
พ่อแมวใส่สะโบกให้เนี่ย
เอาปลากายแช่น้ำหมดเลย
แล้วอีตัวเนี้ย
ปล่อยมันเลย ไอ้ตัวนั้นเดี๋ยวไปต้มปลากายนี่ไปทำไอ้นี่
ไม่ดึง
ทอดมัน ไป ไป ลูกที่สี่กันแล้วเนาะลูกสุดท้ายแล้ว
หาแล้ว
ไอ้ ไอ้ลูกเมื่อกี้เป็นไงไอ้เฮงไอ้เฮง
เฮงเฮาฮา
เจอเฮงทำไมไม่ได้ไม่ได้ปลาเลย
อืมนี่รอบขึ้นเลยอะน้ำลด
อืม โอ้โหแล้วปลาไอ้รอพอหันไปทีนี้มันมีปลาติดแล้วเนี่ย ฮะ
<laughs> ไม่น่ามี อาจจะโฟกก็ได้ ใครจะไปรู้น่ะถูกไหมล่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวติดอะไรแล้วนะ
ก็มันมีไม้อยู่ไม่ใช่ไงตรงเนี้ย
ฮะ
ตรงนี้มีไม้อยู่ไม่ใช่ไง
ไม่มีไม้ดิ ไม่ต้องลงน้ำยกบัว โหเงียบกิ๊บ มีไหมนะ เอา เอาเอาได้อยู่ได้อยู่ลูกนี้ครับ
เฮ้ยปลาป้อมไง
ฮะ
ทรงป้อมจัดอะ
ไหนป้าป้อม
เนี่ยอีตัวเนี่ยอีตัวเหลืองๆนี่
เอาว่า
แค่ทรงมันได้เฉยๆปลาอะไรอะเหมือนปลาพิกาเลย
บุ้ง เอาไม่ทำไง ตรงนี้ไม่ต้องลงน้ำ เอ๊ะ
ก็ดีแล้ว
ลูกนี้ไม่ต้องลงน้ำติดปากกระเหแดง นี่ปากกระเหแดงครับ
ไม่เห็นนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อโอ้ยเกือบไปแล้ว
อุ้ยอุ้ย
ตัวนี้ป้อมไหม
ไม่รู้ไม่เห็น
ไอ้ลูกนี้ได้สี่ห้าตัวนะแต่ปลาปลาเล็กๆไม่ได้ปลาใหญ่
อืมนายปลาเล็ก
โอ้ไอ้ลูกเมื่อกี้ได้ไอ้เฮงเลย แสงเลย
ไอเห็นเข้าไปกินปลาครับ
ไอ้เฮงมันยังไง อืม ปลาบูน้อยก็ได้นะครับ
ตัวกระต้อยน้อยนี่
นี่บูน้อย ลูกนี้เราไม่ได้ระวังไว้เฉย ก็แตะพัง
เอาง่ายคือมันมันปิวไปกับน้ำเลย สูงล่ะ
ไอ้ยา ไปไหนลูก
มาดิ
ตั้งรอไปได้ก่อน
ไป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 
นี่นะเดี๋ยวพ่อลงไปตั้งรอไปดีๆก่อนดีกว่า
สุดท้ายก็ต้องลงอ่ะนะ
อืมสุดท้ายก็ต้องลงเดี๋ยว ลงความรอบมันดีๆนะ นี่ตั้งไว้ไม่ดี พอลงมา โอ้โห
ปล่อยเดปล่อยปล่อยเรือปล่อยเรือเลย
โอ้ยมันจะแข็งเป่งเลยลูก
ก็ดีแล้วนี่ที่ที่มันไม่นิ่มอ่ะ
เดี๋ยวทำรอบใหม่ก่อน ตั้งดีๆนะ
อยู่กับคนลุก
นี่ โอ้โหชั้นดิ่งเลยเป็นไง ไอ้หลบกระแตะไปซะเลยวะ ตั้งไว้เถอะ
ปากกาตายเรียบร้อย
ตายเลย
ก็เหงือกมันไม่นี่หรอ
ทำไม
ไม่ขยับหรอ
ทำไมไม่ขยับอ่ะ
แสดงว่ามันไม่หายใจหรอไง
เดี๋ยวไปทำยังไงมานะ
ไม่ได้มันแช่น้ำอุ้ยหายใจอยู่
อะไรหลอกพ่ออีก
อุ้ย
เฮ้ยสมองขาดไอ้ดำอย่าไปทิ้งลงน้ำนั่นเกือบไปแล้วนะ โอ้โหเป็นไงนะ
เกือบแล้ว
ขาดตูดได้ไงนะ
เห็นตัวมันขาดตั้งแต่นี่แล้ว
ฮะ เอ้าแล้วหนูไม่ดูแล้วเดี๋ยวมันขาดไปไม่ได้กินเลยนะ ไหนดูดิ โอ้โหตายแห้วลูกสาว ไหนนะ
เนี่ย
โอ้โหนี่ครับดูท่านผู้ชม ดูลูกสาวทำเกือบไม่ได้กินแล้วครับป๋า
ทำไมทำซะหน่อยมันเป็นเอง
หัวออกมานอกสมบกแค่นี้แล้วเนี่ย โอ้ยดีได้
เอากลับเข้าไป
ดีถ้าไม่ขาดนะนะ
ความรู้สึกหนูในนี่ไง
โอ้โห เอาละครับ แล้วก็กู้กันมาสี่ลูกกันนะลูกสาวเนาะ ก็สี่ลูก
ใช่ค่ะ
นี่ลูกแรกลูกแรกเราก็ได้ปลากายมาครับผม
ที่เกือบออกเมื่อกี้
นะ ที่มันเกือบออกเลยเมื่อกี้ปลากายนี่ครับ และลูกที่สองนะครับก็เป็นตะโกกนะครับตะโกกไฟอย่างนี้นะครับ โอ้โหเดี๋ยวจำน้ำก่อนนี่สวยนะครับโกก
นี่
นี่ต้มยำอร่อยนะครับ
เท้าแข็งเลย
อ่า และไอ้ลูกที่สามเมื่อกี้เป็นไง
ลูกที่สาม น้องวรนุชเข้าค่ะ
อ่าน้องวรนุชเข้าไปเนี่ย
ใช่
โอ้โหเกือบเลย แล้วก็เนี่ยลูกที่สี่ลูกสุดท้ายนี่แหละครับก็ได้ปลาได้ปลาแล้วก็แหแดง
หาแดง
แหแดงแล้วก็ปลาอะไรนะ
ปลาบู
เจ้าปลาบูวะไปไหนแล้วเจ้าปลาบูวะ
ปลาบู
นี่นะครับปลาบู ตัวไม่ใหญ่ครับปกติแล้วเราเคยเจอกันตัวเป็นโลสองโลนะครับ วันนี้ก็เจอตัวเล็กนะครับเนี่ย ไปครับผมคลิปนี้ก็ ต้องจบเพียงเท่านี้แหละครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาชมมาเป็นกำลังใจให้ผมขอบคุณครับผมบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายคร
เจอกันคลิปต่อัไปนะครับนะนานๆเราจะถ่ายทิ้งบ๊ายบายครับผม
บ บาย
ไป เดี๋ยวพอขึ้นแล้วนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอะไรเล่าเดี๋ยวจบเดี๋ยวพอขึ้นแล้วก่อนเดี๋ยว
จะชน
อ่ะลูกปลา
เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย ไอ้หนูเข้าไปในป่าแล้ว
ก็พ่อพาเข้ามาเนี่ย
เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวพอที่ไหนนะลุกไม่ได้เดี๋ยวเฮ้ยไป ไปไปครับ กลับแล้วกลับแล้วไป สองพ่อลูกวันนี้ก็ได้กันมาพอกิน
เท่านี้เลย
อ้าว ได้พอกินครับผม ไป กลับบ้านกันดีกว่า
บัวจะล่วง
ไป เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้เนี่ยบางทีมันก็ได้บางทีมันก็ไม่ได้ มันก็ได้เยอะ มันก็ได้พอกินไปครับ
ไปครับทุกคนบ๊ายบายละครับเจอกันคลิปหน้าเนาะ
จุ๊บจุ๊บ